눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
ฮะ อืม
<laughs> ของไม่น้อยลองชิมรสชาติดู
ฮะ
ฮะไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไม่เห็น นั่นสิหายเปล่าเหรอเนี่ยฮะ
ยายโง่เมื่อเธอได้ยินเกี่ยวกับการปรุงอาหารแบบเก่าๆเธอจะไม่สนใจเลยเหรอ อาหารเนี้ยมันสำหรับคนที่มีฝีมือเท่านั้นนะรู้ไหมที่มองไม่เห็นอาหารเนี้ยก็แน่นอนอยู่แล้วไหนลองดูสิ อืม อ้าวกึมยองลองกินดูสักคำสิอ้าม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม อืม อืม
เป็นยังไงล่ะอร่อยมากเลยใช่ไหมะ
ก็มันมัน
รู้สึกเป็นไงบ้างจ้าคนมีฝีมือ
ยังจะเล่นกันอยู่อีกลองตักแรงๆดูว่าอะไรมันออกมาดูสิ
นี่มันน้ำผึ้งนี่
น้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งป่าเหรอ
น้ำผึ้งป่าก็คือน้ำผึ้งที่เหล่าผึ้งได้เก็บรวบรวมไว้ที่หน้าผาสูงจ้ะ
แล้วมันแตกต่างจากน้ำผึ้งอื่นยังไงเจ้าคะ
แน่นอนถึงมีคำกล่าวที่ว่าผึ้งสามารถทำโสมภูเขาได้ไงล่ะ
รู้ก็ดีแล้วไปเอามันมาให้หน่อยสิ
หา
ฮะ
ให้เด็กพวกนี้ไปเอาน้ำผึ้งป่า พื้นที่รวบรวมแล้วก็เฝ้าน้ำผึ้งป่า มันน่ากลัวมากเลยนะเจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำผึ้งป่าก็ทำอาหารไม่ได้หรอก
แต่ว่า
ทำไมเลือกหัวข้อที่ง่ายกว่านี้ก็จะดีกว่าใช่ไหม
หนูจะไปหาเจ้าค่ะ แต่ว่าจะไปหาได้ที่ไหนเจ้าคะ
ทางโน้น โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นิ้วค่ะหันไปทางโน้น
อ๋อค่ะ
ยังไงก็ตามนะ การสอบครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขัน ควรแบ่งข้างระหว่างกึมยองกับจังกึมเพื่อให้ทั้งสองคนได้ไปหาน้ำผึ้งป่ากันเลย ถ้าไต้เท้ามินจุงโฮกับซังซูโนเข้ามาช่วยด้วยจะเป็นไรไหมคะ
เต็มใจอยู่แล้ว
ใต้เท้างั้นก็มาอยู่ช่วยทางนี้นะเจ้าค่ะนะ
เย้ย
ถ้าอย่างนั้นก็เอาตาม
นะนะ
เอ้
นี้นะ
นะนะนะเจ้าค่ะ
ยไม่เอานะปล่อยสิปล่อย
ใต้เท้า
เอ้ยเอ้ย
ทางนี้นะเจ้าค่ะ
พอแล้ว อืมบอกก็พอ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ มีคนที่รู้จักภูเขานั้นดีมากพอ ให้เงินเขา แล้วก็ขอร้องให้เขาพาไป ดังนั้นก็จะสามารถไปถึงก่อนได้นะ
เจ้าค่ะ
เชื่อ ถ้ามีเงินมากขนาดนั้นก็ไปจ้างคนอื่นมาช่วยก็ได้นี่นะแต่ถ้างั้นข้าก็จะไปกระจังกึมดีกว่า
เฮ้ย ท่านย่าซันจีก็ทำเกินไปนะ พวกเรามาเรียนทำอาหารแต่กลับต้องมาปีนเขาอย่างนั้นเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ ทำอาหารอะไรกันเล่าไม่ใช่หลอกใช้คนที่ได้ยินข่าวลือแล้วมาตามหาเพื่ออยากเรียนทำอาหารทุกคนอย่างเงี้ย
พี่ดงอี การจะสอนเคล็ดลับการทำอาหารให้ใครง่ายๆน่ะก็เป็นเรื่องแปลกมากกว่านะ
เออก็จะจังเกิมเจ้าคิดอย่างนั้นก็เออคือ
จังกึมมีใจกับมินจุงโฮหรือไม่มีก็ตามนะ แกจะต้องคอยตามอยู่ใกล้ๆนะเข้าใจไหม
ถ้าอย่างนั้นกระผมจะต้องทำยังไงเหรอครับ
ก็ อย่าปล่อยให้ทั้งสองคนมีโอกาสอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะสิ
อ๋อครับ
ข้าเชื่อใจแกคนเดียวเท่านั้น
อืม อืม อืม
อืม
อืมน่าดุย
กึมยองไปถึงไหนแล้วนะ
น้ำผึ้งป่า อืม มันหายากมากนะ
เรื่องเงินต้องการเท่าไหร่ก็ขอให้บอกนะช่วยพวกเราหน่อยเถอะนะ
ผึ้งพวกนี้รวมตัวกันเพื่อสร้างน้ำผึ้งป่านะ ถ้าถูกมันต่อยเขาทั้งตัวต้องตายแน่เลย และที่นี่ก็มีแต่เจ้าแห่งผึ้งเท่านั้นที่สามารถหาน้ำผึ้งป่าได้อะ
เจ้าแห่งผึ้งเหรอ
อ้าว คนที่มีความสามารถจะทำให้ผึ้งไม่อาจต่อยได้ยังไงเล่า
ถ้าอย่างนั้นขอข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าแห่งผึ้งหน่อยนะจ๊ะ
ทางโน้นไปจนถึงยอดเขาเลยแต่ว่า แต่ว่ามันอ่า เอ๊ะ
ไม่มีทางที่เร็วกว่านี้เหรอจ๊ะ
ถึงมันชันมากแต่ก็เป็นทางลัดนะ
ถ้าอย่างนั้นช่วยบอกทางนั้นให้หน่อยเถอะจ้ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเฮ้ยกระตึบกระตึบกระตึบ
โอ้ย เหนื่อยดิ ลำบากเหลือเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ยใช่ที่นี่เปล่า
เออทำไมเหรอ
ก็ทางมันชันจังเลยจะใช่เหรอเนี่ยฮะ
ก็เมื่อกี้ทางมันขาดไปแล้วยังไงก็ต้องขึ้นไปอยู่ดีจะบ่นทำไมเรา
ผิดหรือเปล่าฮะทางนี้
เฮ้ยอย่าไปคิดมากนะยังไงถ้าขึ้นไปบนยอดเขาได้ทั้งหมดก็เจอกันเองอยู่ดีล่ะเฮ้ยไปกันเถอะเสียเวลาเปล่าๆนะ
งั้นเหรอ
แล้วตามมากระดึบกระดึบกระดึบ
เจอกันข้างล่างไม่ได้หรือไงต้องลำบากลำบนขึ้นไปด้วย
ขึ้นมาตะหน้า โอ้ย โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะเหนื่อยมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
พักสักครู่แล้วค่อยไปเถอะเดินมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
โอ้ยกระผมก็เหมือนกันนะ
พักที่นี่สักครู่นะแล้วค่อยไปต่อกัน
โอ้ย ไอ้คนเนี้ยมันแน่จริงๆเลยในที่สุดมันก็เผยท่าแท้ออกมา เออ โอ้ยที่นั่งนี้ดีจังเลยนะครับ เฮียเซ็งมาทางนี้สิแล้ว
เฮ้ยตอนนี้นะฉันแม้แต่เดินไปสักก้าวก็ยังไม่ไหวเลย
จริงเหรอ อึบอึบเอ้ยเอ้ยแทรกหน่อยแทรกหน่อยเออ
โอ้มีคนทางโน้นอ่ะ
เอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
แน่นอนมันดูเหมือนมีที่ไหนหักเหรอถามได้
เออ ท่านปู่คะหนูมีอะไรจะถามหน่อยค่ะถ้าจะหาน้ำผึ้งป่าต้องไปหาที่ไหนละเจ้าคะน้ำผึ้งป่านะเจ้าค่ะเขาบอกว่าสามารถหาได้ที่ภูเขาลูกนี้ หนูจำเป็นต้องหามาให้ได้ ทราบไหมเจ้าคะ อ๋อ บนหน้าผาโน่นเหรอเจ้าคะ โอ้ย โอ้ยก็จะขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
จังกึมทำอะไรหรอ
อ๋อหายไปแล้ว
อะไร
ที่นี่มีท่านปู่นั่งอยู่ตรงนี้
เห็นมีแต่ตุ๊กตาหินนะ
เฮ้ยจริงๆนะเมื่อกี้ตรงนี้มีท่านปู่นั่งอยู่จริง
ๆโอ้ยจังกึมคงลำบากมากเกินไปจนตาลายมองเห็นอะไรแปลกๆ
จริงๆนะ
ว้าวน่ากลัวจังเลย
ต้องผ่านไปทางนี้แหละ
รีบไปเถอะ
วังเวงจังเลย
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยล่ะ อืม เอ้ยโอ้ยท่านนายหยุดกระทันหันแบบนี้ได้ยังไงกันเราโถย โอ้แม่เจ้าเฮ้ย
หมอบลง
ข้างข่าวอะไร
ยองโนมาถึงนี่แล้วเข้า
ฮะฮะ เฮ้ย
มาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว ข้าไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว โธ่
ทำไมล่ะ
ดูแล้วยังไม่รู้อีกเหรอถ้าเข้าไปมากกว่านี้มันอันตรายนะ
ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไร ถ้าเป็นเรื่องเงินพวกเราให้เพิ่มอีกได้นะ
เฮ้ย ถึงจะให้พันเหรียญข้าก็ไม่ไปแล้ว
อืม
ไปแล้ว
อืม
กึมยองพวกเราก็กลับกันเถอะ
มาจนถึงที่นี่แล้วยกเลิกไม่ได้หรอก
แต่ว่าบรรยากาศมันแปลกๆไปนะ
แต่ท้าวชางซูโรท่านมาเพื่อปกป้องเราในสถานการณ์อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
ก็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 ใช่อ่ะแต่แต่แต่กลัวว่าจะเจ็บตัวทั้งสองคน
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกลองไปทางนี้เถอะค่ะ ถ้าต้องการหาน้ำผึ้งป่า ก็ต้องรีบไปหาแล้วเราก็ต้องเริ่มจากที่เจ้าแห่งผึ้งก่อน
กึมยองฉันกลัวนะกึมยอง
อย่างนี้นะเอาเหล้ามาได้สักขวดนึงมันก็คงจะเย็นชื่นใจดีอะ
โอ้ย
อืมเป็นไง
คือว่า
อะไรอีกแล้ว
คือว่ามันเหนื่อยมันถูกทางแน่เหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วภูเขาที่มันสูงชันเมื่อก่อนคนแถวนี้เขาปีนขึ้นปีนลงกันอย่างนี้สบายมากอืม
เหรอสงสัยอีกแล้วแต่ว่าเด็กผู้หญิงพวกนั้นน่ะจะขึ้นมาได้ยังไงอ่ะขนาดหล่อพวกอย่างเรายังเหนื่อยขนาดนี้เลยอ่ะ
อะไรอีกอะ โอ้ยโถ่ไม่พูดมาก นี่ยันเซงไม่ได้ยินใครพูดอยู่ข้างล่างเลยเนาะ
คิมยองกับยองโนมั้ง
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำยังไง
มีคนมาหลบก่อนสิเออ
เราเราจะไปแอบที่ไหนดีอ่ะเนี่ยเกาะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเจ้าโง่ไปแอบใต้ก้อนหินนั่นสิปะโทถามได้รู้แล้ว
เออเร็วทางนู้นเหรอ
เออ
กระดึบมากระดึบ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 
ไปกระดึบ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  เฮ้ย แต่ข้าว่าพวกนั้นน่ะคงไปทางที่เรียบๆมากกว่าคงไม่ปีนหน้าผาสูงชันอย่างนี้มาหรอก
อืมก็จริงอะนะ
แน่นอนคงจะไม่โง่หรอกนะ
ออกแรงกันอีกหน่อยถ้าหากว่าขึ้นไปถึงบนนู้นเนี่ยเท่านั้นก็พอแล้วล่ะ
<laughs> มีทางเรียบๆด้วยนะ
ใช่มีทางเรียบๆ <laughs> กระตกกระตักกระตกกระตัก โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ผมน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เออ ไม่ใช่ทางนี้หรอกต้องขึ้นไปทางโน้นต่างหากเล่า
ฮะทางโน้นเหรอ
เมื่อกี้ท่านปู่บอกให้พวกเราน่ะไปทางโน้นนี่นา
เฮ้ยเอาอีกแล้วนะ
ไม่ได้โกหกหรอกพูดจริงๆนะ
ใช่แล้วจังเกิมถ้าพูดอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นบางทีเขาอาจจะเอาประสบการณ์มาช่วยพวกเราก็ได้นะ
ผู้หญิงขึ้นไปเนี่ยคงจะอันตรายมากเลย ข้าจะขึ้นไปดูก่อนก็แล้วกันนะ
ไม่ได้นะเจ้าคะปัญหาเนี่ยฉันต้องแก้มันด้วยตัวของฉันเอง โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยจะหวังเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมองมองรีบมาสิ
พวกเจ้าจะไปถึงไหนกันนะ พักตรงนี้สักครู่ดีกว่านะ
กึมยองต้องไปทางนี้จริงๆเหรอเนี่ยฮะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในระหว่างแข่งขันนะ
แต่ว่าที่นี่มัน
เย้
ฉันเกลียดแมงมุมอะเกลียดแมงมุมที่สุดเลย
เอ้ยนี่มันอะไรอะ โอ้ อ้า
ฮะ
เออ
นี่มันใยแมงมุมนี่นา นั่นเสียงอะไรอ่ะ
สวยจังเลย
เฮ้
ฉันกลัวความสูงนะ
แล้วจะทำอะไรต่อไปล่ะ
แต่ถ้าบางทีอ่ะจะลองหาที่นี่ดูจะเจอน้ำผึ้งป่าไหมนะ โอ๊ย ใช่ที่นี่หรือเปล่านะ ฮะทางโน้น ลองมาทางโน้นกันดีกว่า
ฮะ โอ้โห เฮ้ย ไกลเลยอ่ะ โอ้ย ต้องข้ามไปฝั่งโน้นเหรอ
มาถึงนี่แล้วจะให้ล้มเลิกได้ยังไงเล่า
แล้วจะข้ามไปได้ยังไงล่ะ
ฉันจะข้ามไปก่อนนะแล้วค่อยตามมาก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าสะพานเนี่ยผูกหรือเปล่านะข้าจะลองข้ามไปก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ย เสียวไส้
โอ้ย หวาดเสียว
โอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ อ้า
เอ้ย
ย โอ้
ฮะ
ย
เฮ้ย
อันตรายนะ
โอ้ยตายแล้ว
ระวัง
จังเกิ
จับ
ม วิ่งเลยจังเกิม
เฮ้ย
วิ่ง
วิ่งไป วิ่งแล้ว
ตายแล้วจังเกิม
โอ้ อดทนหน่อยนะข้าจะพาเจ้าขึ้นไปเอง อ๋อ ฮึบ อ๋อฮะ อีกก็อดทน ฮึบ อ๋อ ฮะ อ๋อ โอ้ โอ้
โอ๊ย
โอ้ ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ๊ย เจ้าค่ะ
ก่อนอื่นก็ได้ไปจากที่นี่ก่อน เร็ว เร็ว ลงไปด้านโน้น เร็ว โอ้
จังกึม
กึมยอง
ช่วยด้วยสิ
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
อย่าเพิ่งพูดอะไรนะระวังข้างหลังด้วย ระวังด้วยนะระวังใยแมงมุม
โอ้ โอ้
เออ อุ้ยตัวเริ่มเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
แย่แล้ว
นั่นน่ะสิ
จะทำยังไงดีล่ะพี่ลองทำอะไรหน่อยสิ
อ๋ออ๋อเราทำอะไรเหรออ๋อจ้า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 เออเรากล้าหาญเราต้องทำให้ได้เออเออยา เอ้ย
นี่ นี่
เอวข้ามีมีดอยู่นะ
นี่
รีบไปช่วยใต้เท้ามินจุงโฮด้วยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวทางนี้ข้าจัดการเอง รีบลงไปก่อนเถอะ ข้ามาแล้วถอยไป มีจุงโฮแค่แมลงตัวเดียวเท่านั้นชักช้าทำอะไรอยู่เล่า ปล่อยให้ข้าจัดการเอง เฮ้ยไอ้ ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ยทำไมมันแข็งแรงมากอย่างเนี้ย
โจมตีดวงตามัน
ฮะ เฮ้ย เออ ตา นี่มันอะไรกันนะตา ตามันไม่ใช่แค่สองดวงนี่นะ เออ โอ้ย
ทังซูโร่ ทังซูโร่แล้ว
เอ้ยมันยังตามมาอีก
ไม่มีทางแล้ว
ทางโน้น ขึ้นบันไดกันเถอะ
แม่จ๋า ทำยังไงดี
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามานะอย่าเข้ามา
แม่จ๋าช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ว่ายังไงก็ออกไปกันไว้ก่อนนะ ระวังตัวด้วยล่ะ